BitLocker การเข้ารหัสไดรฟ์เองที่สามารถทำหายข้อมูล 3TB ของคุณได้ คุณต้องระมัดระวัง BitLocker เป็นเครื่องมือป้องกันข้อมูลที่มีความสำคัญแต่ก็เป็นความเสียหายที่สามารถเกิดขึ้นได้การเข้ารหัสไดรฟ์โดยอัตโนมัติของ BitLocker มักจะทำให้ผู้ใช้เคลื่อนไหว ไม่สะดวก และเป็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ผู้ใช้ Reddit ชื่ออยู่ทศสุที่เจอปัญหาหนึ่งนี้ ซึ่งเขาต้องเสียข้อมูลสำคัญกว่า 3TB ไปอย่างถาวร จากการเข้ารหัสไดรฟ์โดยไม่รู้ตัวทำให้เขาต้องรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ และติดตั้ง Windows ใหม่ ตัวอย่างเช่นนี้เป็นการเตือนให้เราระมัดระวังว่าการเข้ารหัสไดรฟ์โดยอัตโนมัติของ BitLocker อาจเป็นปัญหาที่ผู้ใช้ ห้อไม่ต้องการเห็นมา BitLocker ถูกนำมาใช้ใน Windows Vista ปี 2007 และกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบปฏิบัติการนับตั้งแต่นั้น มาความเป็นอัตโนมัติของการเข้ารหัสไดรฟ์เพื่อความปลอดภัยดูดีในทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติมันได้สร้างปัญหาใหญ่หลวงให้กับผู้ใช้ที่ไม่ทัน ระวังตัวปัญหาของ BitLocker ไม่ได้เพียงแค่การล็อกไดรฟ์โดยพลการเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของเครื่องอีกด้วยการทดสอบพบว่า BitLocker สามารถทำให้ความเร็วในการอ่าน เขียนแบบสุ่มของ SSD ลดลงได้ถึง 45% ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของสุทำงานช้าลงตั้งแต่แรกและ เป็นต้นตอที่ทำให้เขาตัดสินใจลง Windows ใหม่ จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมข้อมูลหายนั่นเอง เพื่อป้องกันและตรวจสอบ BitLocker ก่อนจะสายเกินไปคุณควรทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ตรวจสอบสถานะ BitLocker อย่างไรก็ตามอยู่ในหน้า Settings Privacy Security Device Encryption หากคุณเห็นว่ามันเปิด On อยู่นั่นหมายความว่าไดรฟ์ของคุณถูกเข้ารหัสแล้ว ค้นหาและเก็บรักษากุญแจกู้คืน Recovery Key คุณจะพบกุญแจกู้คืน 48 หลักของไดรฟ์ที่ถูกเข้ารหัส ให้จดบันทึกหรือพิมพ์เก็บไว้ ในที่ที่ปลอดภัย และไม่ได้อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ตัดสินใจว่าจะปิดหรือไม่ หากคุณมีการสำรองข้อมูลที่ดีและไม่ต้องการให้ระบบเข้ารหัสไดรฟ์โดยอัตโนมัติคุณสามารถปิด Turn off ฟีเจอร์นี้ได้ในหน้า Device Encryption การปิด BitLocker จะช่วยให้ประสิทธิภาพของ SSD กลับมาเต็มที่ดังเดิม และป้องกันปัญหาการถูกล็อกไดรฟ์โดยไม่ตั้งใจ